รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต ครั้งแรกในประเทศไทย ส่งคำสั่งซื้อขายทองออนไลน์แบบครบวงจร สะดวกง่าย รวดเร็ว ผ่าน Go Wallet บนแอปเป๋าตัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับ ก็ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ออกมาสดใสนะครับเดี๋ยวไปดู ดัชนีตลาดหุ้นไปดูกราฟแล้วกันไปดูกราฟก่อนนะครับกราฟตลาดหุ้นไทยนะครับ ตลาดหุ้นไทยนะวันนี้เปิดตลาดมาก็ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นไปนะครับกราฟดูดีทั้งวันเลยนะวันนี้เปิดตลาดค่อนข้างเร็วนะครับ 9:56 น.นะครับไปช่วง 9:58 น.เนี่ยไปทำจุดสูงแรกนะครับ 1,631.94 จุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มียึกยักนะครับปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วช่วง 10:25 น.นะครับไปทำจุดต่ำสุดของวันนะครับ จุดต่ำสุดของวันก็บวกได้ 0.65 จุดนะครับอยู่ที่ 1,624.31 จุดแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างชันนะฮะไปทำจุดสูงที่2นะครับสูงกว่าจุดแรกช่วง 10:46 น.นะครับอยู่ที่ 1,630.44 จุดทิศทางแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วไปทำจุดสูงสุดช่วงเช้านะครับ2จุดนะครับจุดที่2นี่เป็นจุดสูงสุดของช่วงเช้านะครับอยู่ที่ 1,636.22 จุดช่วง 12:15 น.นะครับแล้วมาปิดตลาดย่อลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 1,635.46 จุดแต่ก็ยังยืนสูงค่อนข้างมากนะครับในช่วงเช้าเปิดตลาดช่วงบ่ายมานะครับก็วิ่งทรงๆตัวนะครับแล้วก็ไปทำจุดสูง2จุดนะครับ จุดแรกนี่เป็นจุดสูงสุดของวันเลยนะครับบวกได้ถึง 17.66 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,637.43 จุดนะครับเสร็จแล้ว 1,641.32 จุดนั่นโทษนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยครับตอนนี้ก็วิ่งยังยืนอยู่ใกล้จุดสูงอยู่นะครับ ตอนนี้บวกอยู่ 16.34 จุดนะครับอยู่ที่ 1,640 จุดถ้วนๆเลยนะฮะ 1640.00 นะครับซึ่งก็เป็นระดับใกล้ระดับสูงในช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับซึ่งอยู่ประมาณ 1,650 อ่ะตอนนี้ 1,639.19 จุดนะครับบวกไปเกือบ 1% นะครับ 0.96% วอลุ่มเยอะนะพอสมควร 13,381 ล้านบาทแล้วนะครับ หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด 968 บริษัท ปรับตัวลดลงไป 577 บริษัท และไม่เปลี่ยนแปลง 600 บริษัทนะครับ ก็หุ้นขึ้นมากกว่าหุ้นลงนะครับวันนี้แล้วก็มากกว่าเกือบ 2 เท่านะครับ966 ก็เกือบพันแหละนะครับ แล้วหุ้นตกไป 577 ก็โอเคไม่ถึง 2 เท่าแหละนะครับ แต่ก็เกือบแหละนะครับ เหมือนกับ 600 กับพันนะฮะ ก็ ไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับว่า มีพฤติกรรมเป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นให้ดู กราฟหุ้นเมืองไทยตอนนี้ 1,638.89 จุดนะครับ ไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่เป็นน้ำมัน ดูน้ำมันก่อนก็ได้นะครับ NYMEX WTI นะครับบวกขึ้นไป 0.95% นะครับอยู่ที่ 71 เหรียญ54 เซนต์นะครับบวกไป 67 เซนต์ ICE Brent นะครับบวกขึ้นไป 0.89% นะครับบวกไป 66 เซนต์อยู่ที่ 74 เหรียญ54 เซนต์ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงในช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับ ไปดูดัชนีตลาดหุ้นนะครับ เมื่อวานนี้สนุกดีนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังไปดูช่วงประมาณปิดตลาดประมาณตีสี่นะตีสี่เวลาไทยนะปิดตลาดของสหรัฐเนี่ยคือช่วงก่อนหน้านะ ตลาดหุ้นดัชนีตลาดหุ้นใน Wall Street เนี่ยวิ่งต่ำลบตลอดนะครับเสร็จแล้วเนี่ย พอหลังจาก การแถลงออกแถลงการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วคุณพาเวลมาพูดนะฮะเป็นแถลงข่าวประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากการออกแถลงการ นโยบายทางการเงินของ ธนาคารกลางสหรัฐหรือ FOMC นะครับ ปรากฏว่าตลาดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปมากนะครับดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดบวกไป 1.08% นะครับบวกไป 383 จุดเลยอยู่ที่ 35,927 จุดนะครับ S&P 500 บวกไป 1.63% นะครับบวกไป 75.76 จุดนะครับอยู่ที่ 4,709 จุดนะครับ นี่มันคือที่ผ่านมาเนี่ย S&P ทะลุ 3,000 มาผมจำได้อะว่ามันเป็นข่าวว่าไม่เคย 3,000 มาก่อนตอนนี้ 4,700 แล้วนะ NASDAQ นะครับบวกไป 2.15% เลยนะครับ327 จุดนะครับอยู่ที่ 15,565 จุดนะครับก็ฉลุยหมดเลยทั้ง 3 ดัชนีหลักทั้ง 3 บวกไป นะครับ 1% กว่าสำหรับดาวโจนส์นะครับแล้วก็ S&P 500 นี่ 1% ครึ่งกว่านะครับส่วน NASDAQ 2% กว่า ไปดูตลาดหุ้นในยุโรปนะครับฟุตซี่100ของอังกฤษนะครับบวกไป 1.06% นะครับ DAX เยอรมันบวกไป 1.73% CAC 40 ฝรั่งเศสบวกไป 1.40% นะครับ รัสเซล 2,000 เนี่ยเป็นของอเมริกานะครับ หุ้น Market Cap เล็กนะครับบวกไป 1.65% เลยนะครับ อยู่ที่ 2,195 จุดนะครับหุ้นยุโรป อเมริกาใต้ก่อนอเมริกาใต้ก็ส่วนใหญ่บวกค่อนข้างดีนะมีเม็กซิโกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อาร์เจนตินาลบเยอะหน่อย 1.51% นะครับชิลีบวก 1.84% นะครับส่วน เวเนซุเอลาลบนิดหนึ่ง 0.65% นะฮะตลาดหุ้นยุโรปบวกหมดเลยที่ผมดูนี่เขียวหมดเลย นะครับ ดูรัสเซียเขียวปัดเลยรัสเซียบวกได้ 3.67% นะครับไปดู ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับตลาดหุ้นออสเตรเลียนะครับลบไป 0.43% นะครับ ผิดหวังเรื่องดอกเบี้ยวันนี้เป็นเรื่องดอกเบี้ยตรงๆเลย นิวซีแลนด์ NZX 50 Gross นะครับลบไป 0.71% จีนนะครับเซี่ยงไฮ้ Composite บวกไป 0.75% CSI 300 Blue Chip จีนนะครับบวกไป 0.58% ฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก 0.23% นะครับ อินโดนีเซียจาการ์ตา Composite นะครับลบไป 0.47% นะครับเซ็นเซ็กอินเดียบวก 0.13% นิดเดียวนะครับญี่ปุ่นนิเคอิ225บวก 2.13% โทปิกบวก 1.46% นะครับมาเลเซีย KLCI นะครับบวกไป 0.12% นะครับส่วนฟิลิปปินส์ Composite บวกไป 1.41% ฟิลิปปินส์จะกำลังมีพายุจะเข้านะครับ Straits Times สิงคโปร์นะครับบวกไป 0.55% คอสปีเกาหลีใต้นะครับบวก 0.57% คอสแดกบวก 0.43% ไต้หวัน Weighted Index นะครับบวกไป 0.71% นะครับ ก็บวกเกือบหมดเลยอ่ะ <laughs> มีญี่ปุ่นบวกดีอินโดนีเซียลบนะครับแล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ลบนะครับกลับไปดูตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยก็ยังบวกค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้บวก 17.80 จุดน่าจะทำ new high ใหม่แล้วเมื่อกี้นี่เองนะครับ intraday high นะครับบวก 18.70 จุดนะครับอยู่ที่ 1,642.36 จุดตอนนี้นะครับเอาถอยมาแล้วบวก 16.73 จุดนะครับตอนนี้บวกไป 1.03% เป็น 1% กว่าแล้วนะครับ 1,600 อ้าวขึ้นไปแล้วทำ new high แล้วนะฮะ intraday มา high ใหม่ นะครับบวก 19.19 จุดตอนนี้นะครับ 1,642.85 จุดนะครับ บวกไป 1.18% นะครับ intraday high ใหม่นี้บวก 19.48 จุดนะครับ 1,643.14 จุดนะครับถอยมาแล้วนะครับมูลค่าการซื้อขายตอนนี้ 75,380 ล้านบาทนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูว่าอะไรทำให้เกิดขึ้นอะไรกันนักกันหนา <laughs> ไปดู นี่ภาพรวมจากกรุงโตเกียวนะครับบอกว่าตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงขึ้นพร้อมๆกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐขณะที่ผลการตัดสินใจนโยบายการเงินของเฟดหนุนทัศนะอารมณ์รับความเสี่ยงนะครับ หุ้นภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงนะครับเขาบอกว่านะครับเฟดนะครับบอกว่าจะหยุดโครงการการซื้อพันธบัตรในเดือนมีนาคมบอกว่า double down นะบลูมเบิร์กรายงานบอกเฟด double down นะครับในการ ลด QE อ่ะมันนะพูดง่ายๆนะครับก็จะไปจบในเดือนมีนาคมนะครับเปิดประตูไปสู่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3ครั้งในปีหน้า3ครั้งครั้งละ 0.25 นะครับก็ไปเป็น 0.75 นะฮะเพื่อที่จะรับมือกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่มีความร้อนแรงมากขึ้นเมื่อคืนผมดูนะฮะเฟดคุณ เจอโรมพาเวลมาพูดนะเขาบอกว่าเฟดไม่ได้อยู่เบื้องหลัง curve <laughs> ความจริงนะนักเศรษฐศาสตร์นะ จริงๆพาเวลก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ว่านักเศรษฐศาสตร์เวลาพูดนี่พูดแล้วเหมือนกับในใจมีกราฟอยู่นะพูดบอกอยู่หลัง curve นะจริงๆมันไม่เห็นหลัง curve ตรงไหน <laughs> แต่ว่า คือพูดบอกว่าไม่ได้ดำเนินการช้าว่างั้นเถอะนะฮะบอกว่าอยู่หลัง curve นะครับ <coughs> นะครับเขาบอกว่าแต่ว่านะครับเมื่อคืนคุณพาเวลบอกว่าไม่ได้เขาไม่คิดว่าเฟดอยู่หลัง curve แต่ว่านะครับเฟดมีเครื่องมือต่างๆนะครับที่จะออกมานะครับเพื่อที่จะออกมาตรการดำเนินการในขณะนี้แล้วก็ รู้สึกจะแรงนะครับทีนี้เนี่ย ก่อนหน้าการประกาศนะฮะของเฟดเนี่ยนโยบายการเงินเมื่อคืนนี้นะครับก็ดูเหมือนกับว่าตลาดชะลอนะนั่งดูมูลค่าการซื้อขายก็ไม่เยอะรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะแล้วก็ตลาดหุ้นตกลงไปนะครับหลบความเสี่ยงนะท่าทีระมัดระวังนะพอประกาศออกมาแล้วจริงๆแล้วมันสอดคล้องกับความคิดทั้งที่ การประกาศนโยบายการเงินเนี่ยมันออกมาเป็น ลักษณะเชิงเข้มงวดมากขึ้นนะฮะหรือจริงๆแล้วมันเป็นผ่อนปรนน้อยลงอ่ะไม่ใช่เข้มงวดมากขึ้นมันยังไม่เข้มงวดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยภาพนะฮะที่เฟดออกมาพูดเนี่ย มันค่อนข้างดีอ่ะ <laughs> ตอนนี้นักวิเคราะห์ก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นจริงป่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหลังจากนี้นะครับ บอกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่เสถียรภาพหลังจากมันตกลงไปในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่สินทรัพย์ปลอดภัยไม่เป็นที่นิยมตอนนี้นะครับอารมณ์รับความเสี่ยงระดับราคาทองคำปรับสูงขึ้นพร้อมๆกับราคาน้ำมันดิบนะครับ ระบบเศรษฐกิจนะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องได้รับปริมาณการ นโยบายสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีกต่อไปพูดอย่างนี้ก็คือเรื่องของ QE แหละนะครับก็คือเศรษฐกิจไม่มีความจำเป็นที่ต้องอัดฉีดเงินปั๊มเงินมาเงินเถอะนะครับคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดพูดนะครับในการแถลงข่าวหลังสรุปการประชุมนโยบายการเงิน2วันนะครับของเฟดนะครับดัชนีนิเคอิของประเทศญี่ปุ่นนะครับปรับตัวขึ้นไป 1.67% แตะสูงสุดในรอบ3สัปดาห์นะครับ intraday high นะครับก็ตลาดหุ้นต่างๆก็ดีใจปรับตัวสูงขึ้นนะครับ E-mini Future ของสหรัฐอเมริกาดัชนีล่วงหน้านะครับปรับตัวขึ้นไปสู่ สูงขึ้น 0. เขาบอกปรับตัวชี้ไปสู่การปรับตัวสูงขึ้น 0.12% สำหรับ S&P 500 หลังจากที่ S&P 500 นะครับปิดตลาดปรับตัวขึ้นไป 1.63% ในช่วงการค้าที่ผ่านมานะครับใกล้ระดับ all time high คือสูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับ Fed นะครับ Federal Open Market Committee FOMC นะครับออกมาวาดภาพสถานการณ์โดยที่ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ถึงแม้ว่า จะมีการปรากฏตัวขึ้นมาของสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปคือสายพันธุ์โอไมครอนนะครับเปิดทางเขาบอกว่าไปสู่ภาวะที่ไม่เป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจอันนี้ต้องอธิบายต่อไปนะครับ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อส่วนใหญ่จะผ่อนตัวลงไปด้วยตัวของมันเองนะการค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นของนโยบายอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างช้าๆนะฮะเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะฮะและการว่างงานที่คงตัวอยู่ต่ำในช่วงปีต่อๆไป นะครับก็ มีผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจที่ธนาคาร NatAus นะบางทีก็อ่านว่า NAB นะ NAB National Australia Bank นะบางทีก็เรียก NatAus นะครับคุณทาปัส สตริกแลนด์นะฮะบอกว่า FOMC ออกมาวาดภาพแนวโน้มในเชิงเข้มงวดสำหรับช่วงตลาดเทศกาลคริสต์มาสแต่ดูเหมือนกับว่าตลาดจะเฉยเมยต่อความโน้มเอียงของพวกเขาคือโน้มเอียงไปทางเข้มงวดมากขึ้นนะฮะเมื่อพิจารณาว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3ครั้งนั้นอยู่ใกล้ระดับที่มีการคำนวณราคาไปแล้วในช่วงที่ ระยะเวลาที่เดินหน้าเข้าสู่การประชุมนโยบายทางการเงินคือตลาดคาดไว้อย่างนี้แล้วนะครับมันไม่ได้พลิกความคาดหมายตลาดเหมือนกันเถอะ นะฮะ บอกว่า เดี๋ยวกระโดดนะฮะบอกว่า ผมกระโดดหาไม่เจอเจอละ พาเวลนะฮะไม่ได้คิดว่าเฟดอยู่หลัง curve อันนี้คือที่พูดเมื่อกี้นะฮะในการต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อนายสตริกแลนด์พูดเสริมนะทัศนะอารมณ์รับความเสี่ยงยังคงเป็นบวกอยู่นะตลาดเงินมองเห็นโอกาสที่ดีในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับตามมาด้วยการปรับเพิ่มเติมอีกในเดือนกันยาและธันวา นะถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว 0.75% นะครับ แต่ว่าตลาดยังไม่ได้คำนวณการปรับขึ้นอย่างเต็มที่จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 นะครับ <coughs> ผลตอบแทนของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรอายุ 10 ปีกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับขยับตัวขึ้นไปอยู่ที่ 1.4718% นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการปรับตัวสูงขึ้นในวันพุธที่ผ่านมานะครับ ออสเตรเลียนะครับพันธบัตรอายุ 10 ปีมีอัตราผลตอบแทนเพิ่มขึ้นไป 0.37% นะครับอยู่ที่ 1.617% นะครับดัชนีดอลลาร์นะครับ ปรับสูงขึ้นไป 0.02% แข็งขึ้นนิดหน่อยนะฮะ เขาเทียบกับ 6 สกุลนะครับดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ 90.399 นะครับหลังจากที่มันตกลงไป 0.2% ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาทองคำปรับตัวสูงขึ้น 0.16% นะครับอยู่ที่ 1,779.88 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ นะครับ เขาบอกว่านะครับความสนใจในขณะนี้กลับไปอยู่ที่ การประกาศนโยบายทางการเงินในช่วงท้ายของวันพฤหัสบดีนี้นะครับจากธนาคารกลางยุโรปและแบงก์ชาติอังกฤษนะครับซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับอัตราเงินเฟ้อที่มีความร้อนแรงเช่นเดียวกัน มองภาพทั้งโลกนะ อัตราเงินเฟ้อมันสูงขึ้นทั้งโลกอ่ะเพราะว่าจริงๆตอนนี้โลกมันโลกาภิวัตน์นะมันเชื่อมกันหมดตอนนี้เนี่ยไอ้ภาวะ คอขวดอุปทานนะการตึงตัวของอุปทานการขาดแคลนคนงานนี่มันมีอยู่ทั่วไป นะครับในโลกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลียนะแม้กระทั่งในประเทศไทยด้วยนะซึ่ง เวลามันเกิดภาวะแบบนี้เนี่ย supply ตึงตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะครับ ระดับราคาน้ำมันคงตัวสูงนะครับ มันก็ผลักดันทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยยกเว้นน้ำมันนะน้ำมันไม่รู้แต่ว่าปัจจัยอื่นๆที่พูดเนี่ย ในช่วงจังหวะเวลาที่มันผ่านไปมันน่าจะปรับตัวลดลงไปเอง อันนี้คือ supply bottleneck นะ แต่ว่า อัตราเงินเฟ้อที่มันถูกผลักให้สูงขึ้นจากเรื่องอื่นๆนะครับอย่างผมก็สงสัยนะไอการปรับขึ้นค่าจ้างเงินเดือนเนี่ย มันบางประเทศมันขึ้นไปแล้วมันลงได้มันบางประเทศมันลงไม่ได้ ซึ่งมันจริงๆปัจจัยนี้มันก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นด้วยนะครับทีนี้เนี่ย มันไม่ใช่ปัจจัยที่มันจะลดลงไปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีองค์ประกอบบางอัน ใน แรง ผลักดันอัตราเงินเฟ้อให้สูงขึ้นที่ผมคิดว่ามันจะไม่ลดลงไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยบางส่วนเนี่ยเมื่อมันมีการปรับการผลิตเนี่ยทางด้าน supply เนี่ยนะครับ แรงกดดันระดับราคามันน่าจะลดลงไปเองอัตราเงินเฟ้อน่าจะลดลงไปเอง นะฮะ ในรายงานข่าวบอกนะครับแบงก์ชาติต่างๆพยายามจะสร้างสมดุล ระหว่างความจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนระบบเศรษฐกิจที่ถูกคุกคามจากเชื้อไวรัสโคโรนา กับความจำเป็นในการถอนมาตรการผ่อนปรนทางการเงินเพื่อรับมือกับเงินเฟ้อขาหนึ่งเงินเฟ้อนะฮะ ทีนี้เนี่ย ไอ้การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างที่เราทราบเนี่ยมันก็กระทบการผลิตส่วนหนึ่งกระทบคนจำนวนหนึ่งนะฮะตกงานอะไรงานทำงานไม่ได้สิ่งแต่แล้ว มันในทางกลับกันเนี่ยมันก็ผลักดันทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงทีนี้อัตราเงินเฟ้อสูงเนี่ยแบงก์ชาติก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะตามปกติทีนี้เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยถ้า ในขณะที่ มันมีปัจจัยกระทบ <coughs> อยู่นะครับเศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เต็มที่เนี่ยมันก็เป็นผลร้ายของเศรษฐกิจทีนี้เนี่ยไอเดียคืออะไรที่เขาอยากจะทำก็คือให้เงินเฟ้อมันคงตัวไม่สูงมากนะฮะ ก็ไม่ต้องถึงกับต่ำหรอกไม่ต้องสูงมากนะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงมาตรการกระตุ้นทางการเงินต่อไปนะฮะถ้าทำอย่างนั้นได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันค้านกันอยู่อ่ะมันทำไม่ได้นะครับ ไปดูแบงก์ชาติยุโรปนะครับ ECB นะครับคาดการณ์ว่าจะมีการลดมาตรการกระตุ้นทางการเงินลงไป1ขยักนะฮะก็บอกว่าแต่ก็คาดว่าจะออกมาให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนระบบเศรษฐกิจต่อไปสำหรับปีหน้านะครับยึดทัศนะคงเดิมมาเป็นเวลานานว่าแรงกดดันระดับราคาจะผ่อนตัวลงไปได้ในตัวของมันเองคือปัจจัยที่พูดเนี่ยก็คือ สภาวะปัญหาอุปทานเนี่ยหรือที่เรียกว่าอุปทานคอขวดอะไรเนี่ยนะครับก็ยัง ECB ยังคาดว่า มันเป็นปัจจัยหนุนเงินเฟ้อซึ่งมันจะคลายตัวลงไปเอง ในที่สุดมันก็ต้องคลายตัวลงไปเองอะแต่มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนอะหมายถึงมันไปอยู่ที่สมดุลใหม่หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะฮะนักลงทุนเนี่ยมีการเดิมพันอย่างมากว่าแบงก์ชาติ ของอังกฤษนะครับกำลังเข้าใกล้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากการรายงานในวันพุธที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเงินเฟ้อของระดับราคาผู้บริโภคสูงสุดในเดือนพฤศจิกายนนะครับขึ้นไปอยู่ระดับสูงสุดในรอบมากกว่า10 ปี นะฮะสูงกว่าการคาดการณ์ทั้งหมดของนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆ อัตราแลกเปลี่ยนเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับอ่อนค่าลงไปอยู่ที่ระดับ 1.32575 นี่โค้ด 5 หลักเลยนะครับเหรียญสหรัฐหลังจากที่มันแข็งค่าไป 0.28% ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมายูโรอ่อนลงไป 0.07% นะครับไปอยู่ที่ 1.1287 เหรียญสหรัฐหลังจากที่มันพุ่งขึ้นไป 0.34% ในวันพุธที่ผ่านมา มองนะฮะก็คือ หุ้นตกนะฮะ เงินดอลลาร์อ่อนก่อนประชุม FOMC พอ FOMC เนี่ยหุ้นขึ้นนะฮะเงินดอลลาร์มันก็น่าจะแข็งขึ้นนะอยู่ในทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ เงินสกุลอื่นที่แบงก์ชาติเขายังไม่คิดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะอ่อนลงไปอันนี้รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะ ไปข้ามไปเรื่องการประชุมนิดนึงนะฮะในรายละเอียด บอกว่าเฟดนะครับส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย3ครั้งอยู่ในมือนะครับเขาบอก on the card ในปีค.ศ. 2022 ปีหน้านะขณะที่เขาบอกว่าอัตราการต่อสู้อัตราเงินเฟ้อกำลังเริ่มต้นขึ้นนะฮะแบงก์ชาติอเมริกันนะฮะออกมาพูดว่าจะหยุดการซื้อพันธบัตรนะที่ดำเนินการ ในช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสในเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมานะครับและปูทางไปสู่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งละ 0.25% 3 ครั้งนะฮะไปจนถึงช่วงปลายปี 2022 ในขณะที่ระบบเศรษฐกิจกำลังเข้าใกล้การจ้างงานแบบเต็มที่และแบงก์ชาติอเมริกันนะครับกำลัง เริ่มที่จะรับมือกับการพุ่งสูงขึ้นของอัตราเงินเฟ้อเดี๋ยวหยุดตรงนี้นิดนึงนะครับคือเวลาเขาพูดออกมาเต็มปากเต็มคำอย่างเงี้ยนะว่าเฟดจะปูทางอะไรเงี้ยนะหมายถึง จุด QE จนจบในเดือนมีนาแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ย3ครั้งในเดือน ไปในปีหน้าจนถึงช่วงปลายปีเนี่ย พูดอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการสรุปนะแต่ว่าถ้าเผื่อเข้าไปมองดูนะเฟดเนี่ย มีคนเข้าไปประชุม18คนเนี่ย นะฮะซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขามันก็มีจำนวนหนึ่งแหละประมาณผมคิดว่า12คนนะที่เขา มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเนี่ยมันมีบางส่วนที่เขาโรเตทนะฮะ ที่แบบว่าบางปีเขาลงได้บางปีปีเว้นปีว่างั้นเถอะมีเฟดบางคนอย่างเฟดภูมิภาคบางคน ก็ลงคะแนนเสียงได้ทุกปีอย่างทุกครั้งตลอดไปอย่างเช่นเฟดนิวยอร์ก นะอย่างไรก็ตามเนี่ย จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่จะลด QE หรือจะขึ้น QE หรืออะไรเนี่ยมันอยู่ที่การลงคะแนนเสียงใน FOMC นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดสรุปเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าภาพรวมเนี่ยเฟดเห็นพ้องกันทั้งหมดแต่ความจริงข้างในเนี่ยก็มีเฟดบางคนที่ เห็นมากกว่าเห็นน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะ บอกว่าระบบเศรษฐกิจนะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีการ เพิ่มสูงขึ้นของการให้การสนับสนุนด้านนโยบายประธานเฟดนายเจอโรมพาเวลพูดในระหว่างการแถลงข่าวนะครับซึ่งออกมาพูดต่างกับสภาวะในช่วงก่อนหน้านี้ในปี 2020 นะตอนนี้ก็คือ จริงๆถ้ามองภาพรวมนะคือเขา ยูเทิร์นเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมานะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฟดในช่วงของนายพาเวลเนี่ยนะเขามี mandate 2อันคือรักษาเสถียรภาพระดับราคานะครับแล้วก็โครงการจ้างงานแบบเต็มที่นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่การระบาด2ปีเนาะการระบาดของเชื้อไวรัสเป็นต้นมาเนี่ยเฟด ไปเน้น ในเรื่องการจ้างงาน มากกว่าเรื่องการรักษาเสถียรภาพราคาพูดง่ายๆเนี่ย ไปเน้นการหนุนการจ้างงาน มากกว่าการคุมเงินเฟ้อนะฮะ เห็นได้ชัดจากนโยบายของเฟดที่บอกว่าจะปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยคงตัวอยู่เหนือระดับ 2% ที่เป็นเป้าของเฟดช่วงระยะเวลา1ที่ระดับ1 1 1เนี่ยไม่ได้พูดว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพูดง่ายๆยอมให้เงินเฟ้อ มันพุ่งไปช่วงหนึ่งนะครับโดยให้เหตุผลว่าจะ compensate คือจะชดเชยช่วงที่อัตราเงินเฟ้อนี่คงตัวต่ำกว่าเป้ามันเป็นเวลานานๆก็10ปีเนาะก็ คือลักษณะนั้นเนี่ยคือเฟดไปเน้นการจ้างงานมากกว่าการคุมเงินเฟ้อแต่คราวนี้เนี่ยเฟดยูเทิร์นกลับมานะครับกลับมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อแต่ว่าจริงๆก็ในขณะนี้เนี่ยดูว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยมันฟื้นตัวเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพอเข้าใกล้ภารกิจการจ้างงานแบบเต็มที่แล้วก็ต้องกลับไปคุมเงินเฟ้ออย่างว่านะฮะเขาบอกว่าระดับอัตราเงินเฟ้อนั้นคงตัวอยู่ระดับสูงยังไม่น่าสะดวกใจนะครับ นายพาเวลพูดหลังจากการจบการประชุมนโยบายการเงินล่าสุด2วันนะครับ นายพาเวลบอกว่าในทัศนะของผมนะครับเรากำลังมีการดำเนินการคืบหน้าอย่างรวดเร็วไปสู่การจ้างงานแบบเต็มที่ซึ่งเป็นสถานการณ์ควบรวมกันในขณะนี้ที่ชักจูงให้เจ้าหน้าที่ของเฟดทั้งหมดแม้กระทั่งบรรดาผู้ที่ผ่อนปรนมากที่สุดคิดว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะถอยออกมาจากนโยบายต่างๆในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสพูดง่ายๆคือถอนมาตรการกระตุ้นแหละนะฮะ ภาพทิวทัศน์ที่ออกมาวาดโดยธนาคารกลางสหรัฐในการแถลงนโยบายใหม่ของพวกเขานะครับในรายการ คาดการณ์ทางเศรษฐกิจมองว่าการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีการเริ่มต้นการปรากฏตัวของสายพันธุ์กลายพันธุ์ไปคือโอไมครอนนะครับบอกว่ามันเปิดทางไปสู่สภาวะเศรษฐกิจที่มีอันตรายน้อยลงไปนะครับการชะลอตัวลงอย่างนุ่มนวล soft landing นะครับซึ่งอัตราเงินเฟ้อนั้นจะผ่อนตัวลงไปส่วนใหญ่ด้วยตัวของมันเองและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อเปรียบเทียบแล้วจะเป็นไปอย่างช้าๆอัตราการว่างงานถูกกดให้ต่ำ 3.5% เป็นระยะเวลา3ปีซึ่งดีมากนะอันนี้เหมือนกับกลับไปอยู่ช่วงของก่อนหน้าของการระบาดของเชื้อไวรัสแล้วนะครับหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับท่านผู้ฟังเดี๋ยวกลับมาโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ฟังใน YouTube นะฮะเดี๋ยวกลับมากดดูใหม่ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่ เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power